สัญญาเพิ่มเติม OPD สัญญาเพิ่มเติมชดเชยรายวัน สามารถซื้อได้ตั้งแต่แรกเกิด เฉพาะที่ฟิลิปเท่านั้นนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อแม่วันนี้ครับอาจก็มีประเด็นในส่วนของสัญญาเพิ่มเติม OPD และชดเชยรายวันนะครับ พอดีว่ามีลูกค้าถามมาว่าสามารถซื้อได้ตอนกี่ขวบ และสามารถซื้อได้ตอนไหนอะไรเงี้ยครับผมคำถามนี้เริ่มถามกันเข้ามาเยอะ วันนี้ก็เลยมาสรุปให้ฟังครับว่าสัญญาเพิ่มเติม OPD สัญญาเพิ่มเติมชดเชยรายวัน สามารถซื้อได้ตั้งแต่น้องอายุ 1 วันเลยนะครับผมสุดยอดมากๆอันนี้ครับมีที่เดียวที่ฟิลิปเท่านั้นนะครับผมเนี่ยครับอาร์ตก็สรุปมาให้นะครับผมสัญญาเพิ่มเติม OPD นะครับที่อื่นซื้อได้ต้องน้องมีอายุ 1 ขวบนะครับชดเชยรายวันครับบางที่น้องต้องอายุถึง 6 ขวบ ถึงจะซื้อได้นะครับผมไม่สามารถซื้อได้ตั้งแต่แรกคลอดเหมือนที่ฟิลิปนะครับผมที่ 2 ตัวนี้ครับ นะครับ2ตัวนี้ปุ้ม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 ที่ฟิลิปสามารถซื้อได้ตั้งแต่อายุ 1 วันนะครับผมทลายกฎทลายเงื่อนไขการซื้อ OPD ซื้อชดเชยรายวันไปเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับผมมาสรุปให้ฟังว่าที่ฟิลิปนะครับสัญญาเพิ่มเติมต่างๆเนี่ยสามารถซื้อได้ตั้งแต่น้องแรกคลอดเลยนะครับมีอายุ 1 วันมีสูติบัตรก็สามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมต่างๆ ได้เลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวเล็กจะได้มีความคุ้มครองที่ดีนะครับผมตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ ผมมิสเตอร์อาร์ตครับยินดีที่ได้ดูแลทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ